สวัสดีครับทุกคนครับ พรุ่งนี้นะครับ ขอโทษนะครับไมค์อยู่ไกลเลย สวัสดีครับทุกคนครับพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นวันที่ MAKRO นะครับเสนอขายหุ้นสามัญนะครับให้แก่ผู้ถือรายย่อยนะครับเป็นวันแรกนะครับซึ่งเขาจะขายตั้งแต่วันที่4ขออภัยครับเขาเปิดให้จองตั้งแต่วันที่4ธันวาถึง9ธันวานะครับ2564ตอนนี้ผมชั่งใจมากครับว่าผมจะซื้อหุ้นตัวนี้หรือไม่นะครับตามทัศนะผมนะครับ ซื้อหุ้นตัวนี้เนี่ย เขาเสนอขายนะครับที่ราคานะครับ 43.50 บาท นะครับสำหรับรายย่อยนะครับแล้วก็1หุ้นนะครับราคา 13.50 บาทซึ่งเขากำหนดว่าเราต้องจองซื้อหุ้นเนี่ยขั้นต่ำคือต้องซื้อ500หุ้นนะครับซึ่งถ้าผมลองคูณดูนะครับ มันก็จะได้ทั้งหมด 21,750 บาทนะครับซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะเยอะจริงๆนะครับ สำหรับผมเพราะผมไม่ได้มีเงินเยอะนะครับน่าจะเป็นเงินเก็บของผมไปครึ่งนึงเลยนะฮะก็เลยไปดูนะครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับหุ้น MAKRO นะครับตอนนี้หุ้น MAKRO นะครับราคาปัจจุบันนะครับเมื่อวันที่2นะครับ2เดือนนี้นะครับเมื่อวันที่2ก็คือ ราคาอยู่ที่ 45.50 นะครับ บาทนะครับซึ่งมันมากกว่าราคาเสนอขายอยู่2บาทนะครับ ถามว่าน่าซื้อไหมครับสมมุตินะครับว่า พรุ่งนี้นะครับ ไม่ใช่ขออภัยนะครับสมมุติว่านะครับวันที่ เขาเปิดให้ซื้อให้จองนะครับ <coughs> แล้ววันที่เข้าตลาดนะครับอยู่ในตลาดนะครับ หุ้นนะครับมาที่ราคา 45.5 เหมือนเดิมสมมุตินะครับ 45.5 ลบ 43.5 เราจะได้กำไรนะครับตัวละ2บาทคูณ500นะครับได้ 1,000 บาทนะครับถ้าเราซื้อไป 20,000 กว่าเราได้กำไรมา 1,000 กว่าบาททุกคนก็ลองชั่งกันดูนะครับว่าคุ้มหรือไม่ ตอนนี้ผมก็กำลังชั่งใจอยู่นะครับว่าหุ้นตัวนี้มันมีดียังไงนะครับ หุ้นตัวนี้นะครับเท่าที่ผมมองนะครับผมมองว่า MAKRO เนี่ยเขา ร่วมโลตัสนะครับ เพื่อที่จะ นำธุรกิจค้าส่งและค้าปลีกเนี่ยไปในระดับ ภูมิภาคอาเซียน <coughs> สำหรับการลงทุน กับเครือนี้มานะครับ CPF CP All นะครับหรือ MAKRO ที่ผมเคยลงทุนมากำไรผมก็ไม่ได้เยอะนะครับ ผมแล้วก็ไม่มีกำไรเลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวผมนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ผมมองว่า ยังมีความเสี่ยงยังไม่น่าซื้อเท่า OR นะครับแล้วก็หุ้น ติดล้อนะครับเพราะว่า1ราคามันสูงมากครับ 43.5 เนี่ยแล้วก็ขั้นต่ำตั้ง500หุ้นนะครับทุกคน ก็ยังชั่งใจอยู่นะครับว่าซื้อดีไหมนะครับสำหรับการจองซื้อนะครับทุกคน ตามนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ตรงคอมเมนต์นะครับ ทุกคนไปศึกษากันได้นะครับ ลองไปอ่านกันดูนะครับ ผมบอกไม่ถูกว่ามันน่าซื้อหรือไม่นะครับ จริงๆผมสนใจมากนะ ผมสนใจจริงๆ แต่ว่า ก็ยังชั่งใจอยู่อะ ถ้าเป็น OR วันนั้นผมซื้อเลยนะครับ ผมไม่คิดเยอะ ปตท.เข้าใจป๋าอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าเป็น หุ้นในเครือ CP เนี่ย ผมชั่งใจจริงๆนะครับ แต่ผมว่ามันก็ต้องขึ้นแหละ วันแรกเนาะ ไม่คงจะไม่แบบพอเข้าตลาดปุ๊บโดนทุบเลย อันนี้ก็ โดนด่าแน่ๆนะครับสำหรับเจ้ามือนะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ดูทุกคนลองไปอ่านศึกษาเพิ่มเติมนะครับ วันนี้แค่นี้ครับ